ค่ะวันนี้เราจะพาพี่ๆน้องๆมาทำความรู้จักกับโรงเรียนของพวกเรากันนะคะและที่สำคัญเรามาดูกันว่าปีการศึกษานี้โรงเรียนของเราได้เปิดสอนหลักสูตรอะไรกันบ้างค่ะไปดูกันเลยค่ะไปกันเลยค่ะ เรียนสหศึกษาขนาดใหญ่พิเศษสังกัดสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนครกระทรวงศึกษาธิการเปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ในปีการศึกษา2566มีจำนวนนักเรียนทั้งสิน้น1,875คนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน117คนภายใต้การบริหารงานของนายสุบรรณาสพัฒนผู้อำนวยการโรงเรียน นายปรีใหม่วังวงรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการนางรัตนาเวียงวงรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณและแผนงานนางสาวอมรสมพรรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลนางสาวพุทธชาแสนอุบลรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไปนางสุภัตราสุกันรักษาการรองผู้อำนวยการกลุ่มกิจการนักเรียนน้องน้องเดี๋ยวก่อน น้องจะไปไหนกันคะไปสมัคร,ครเรียน,รยนครับ,รบดีเลยค่ะน้องๆรู้จักวิสัยทัศน์โรงเรียนของเราหรือยังคะไม่รู้รครับ,รบภายในปี2567โรงเรียนพาโโยวิทยาคมจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพเทียบเค้ยงมาตรฐานสากลตามหลักปรัชญาของเศรษาฐากิจพอเพียงคือการเป็นเลิศทางวิชาการสื่อสารสองภาษาลำหน้าทางความคิด ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมว้าว,วทำไม,ำไมพวกพี่พจำได้ครับอันนี้นะอยู่หมหนใช่ไหมหมหนึ่เปิดอยู่3แผนการเรียน 1. แผนการเรียนห้องภาษาอังกฤษสองแผนการเรียนห้องพิเศษ MSEP และสแผนการเรียนห้องทั่วไป า,งงาร,ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1เปิดรับสมัคร3แผนการเรียนคือ 1. แผนการเรียนห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ English Program โดยมีการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาพื้นฐานและเพิ่มเติมเป็นภาษาอังกฤษกับคุณครูชาวต่างชาติเจ้าของภาษาเน้นการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารมีกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่ครอบคลุมทักษะกระบวนการได้แก่โครงการ English Camp กิจกรรมทัศนศึกษาเพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับเจ้าของภาษากิจกรรม Open House กิจกรรมวันคริสต์มาสกิจกรรมวันฮาโลวีนและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย 2. แผนการเรียนห้องเรียนพิเศษส่งเสริมผู้มีความรู้ความสามารถด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และภาษาอังกฤษ m s e p โดยเน้นเนื้อหาวิชาเพิ่มเติมความเป็นอัจฉริยะทางด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และภาษาอังกฤษ มีกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่เน้นทักษะกระบวนการเช่นค่ายส่งเสริมอัจฉริภาพด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และภาษาต,ต่างประเทศกิจกรรมส่งเสริมศักยภาพทักษะด้านหุ่นยนต์ A-Mat c o d w o r d เป็นต้นนอกจากนี้ยังมีโครงการกิจกรรมที่ร่วมมือกับสถาบันอุดมศึกษาชั้นนำของประเทศ 3. แผนการเรียนห้องเรียนทั่วไปเป็นห้องเรียนที่เน้นการจัดการเรียนการสอนเป็นไปตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการ มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่หลากหลายและสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีในการเรียนการสอนและพัฒนาภาษาต่างประเทศที่2ทั้งภาษาจีนและภาษาฝรั่งเศสส่วนม .4 ปีการศึกษานี้มีถึง5แผนการเรียน 1. ห,ห้องเรียนพิเศษส่งเสริมคนที่มีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยี หรือเรียกง,ง่ายๆว่าห้องกิฟเต็ดโปรแกรม 2. ห้องเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ 3. ห้องเรียนภาษาฝรั่งเศส 4. ห้องเรียนภาษาจีน 5. ห้องเรียนอุตสาหกรรมศิลป์อ๋อแต่ผมอยู่มหนนะครับแมเดี๋ยวจะไปไหนไปสมัครครับไปสมัคอยู่นี่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่4เปิดรับสมัคร5แผนการเรียนคือ 1. ห้องเรียนพิเศษส่งเสร,ริมผู้มีความรู้ความสามารถด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีกิจเต็ดโปรแกรมเป็นห้องเรียนที่ส่งเสร,ริมความสามารถของผู้เรียนด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีเน้นทักษะกระบวนการการคิดวิเคราะห์ การวิจัยและการลงมือปฏิบัติจริงมีเนื้อหาวิชาเพิ่มเติมที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนที่สามารถนำไปใช้ต่อในระดับอุดมศึกษามีกิจกรรมโครงการที่ส่งเสริมความสามารถด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีได้แก่โครงการค่ายวิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อมโครงการค่ายวิทยาศาสตร์ทางทะเลโครงการค่ายนิติวิทยาศาสตร์โครงการค่ายวิทยาศาสตร์โบราณคดีและโครงการกิจกรรมเสริมหลักสูตรอีกมากมาย 2. ห้องเรียนวิทยาศาสตร์คณิตาศาสตร์เป็นห้องเรียนที่เน้นความสามารถของผู้เรียนด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการมีวิชาเพ Euro ิ่มเติมที่เน้นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่หลากหลาย 3. ห้องเรียนภาษาฝรั่งเศสเป็นห้องเรียนสายภาษาที่เน้นภาษาฝรั่งเศสเป็นหลักในการจัดการเรียนการสอนการสื่อสารโดยครูและบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะทาง มีกิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศดทางภาษาฝรั่งเศสที่หลากหลายได้แก่ค่ายภาษาฝรั่งเศสกิจกรรมโอเ n นเฮาส์โครงการกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมภาษาฝรั่งเศสกิจกรรมยกระดับความรู้ทางภาษาฝรั่งเศสเพื่อทดสอบวัดระดับภาษาฝรั่งเศสเดลฟ์ส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษาระดับภาคและระดับประเทศ 4. ห้องเรียนภาษาจีน เป็นห้องเรียนสายภาษาที่เน้นภาษาจีนในการจัดการเรียนการสอนการสื่อสารโดยครูและบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะทางมีางรายวิชาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนการสื่อสารภาษาจีนมีกิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศทางภาษาจีนที่หลากหลายได้แก่กิจกรรมวันตรุษจีนกิจกรรมฝึกทักษะการเขียนพู่กันจีนโครงการพัฒนาทักษะทางภาษาจีน กิจกรรมยกระดับความรู้ทางด้านภาษาจีนเพื่อทดสอบวัดระดับความรู้ภาษาจีน HSK ส่ H S งเสริมสนับสนุนนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษาระดับภาคและระดับประเทศ 5. ห้องเรียนอุตสาหกรรมศิลป์เป็นห้องเรียนสําหรับนักเรียนที่มีความรู้ความสนใจเกี่ยวกับวิชาอุตสาหกรรมศิลป์หรือวิชาช่างพื้นฐานมีความรู้ทักษะและวิธีการผลิตทางด้านอุตสาหกรรม ในการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันมีกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่เน้นการปฏิบัติจริงรวมกับมหาวิทยาลัยชั้นนำโดยการจบหลักสูตรเป็นไปตามเกณฑ์การจบหลักสูตรตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดโรงเรียนทางโคนวิทยาคมเป็นโรงเรียนที่มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากลส่งผลให้โรงเรียนครูบุคลากรและนักเรียนได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติมากมาย อาทิเช่นการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่71ประจำปีการศึกษา2566ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ27รายการเหรียญทองรวม98รายการและเหรียญเงิน3รายการได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งถวยพระราชทานสมเด็จพกกระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชาสุดาสยามบรมราชากุมารี ในการแข่งขันอากาศยานมันติโรเตอร์ประจำปีการศึกษา2,566นักโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมกล้าจังหวัดนครนายกได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทานประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ประจำปีพุทธศักราช2,562ได้รับร่รางวัลโรงเรียนมาตรฐานสากล OBEQA รุ่นที่3ประจำปีพุทธศักราช2,563นอกจากนี้ นักเรียนที่จบการศึกษาขั้นพื้นฐานจากโรงเรียนพังคโคนวิทยาคมสามารถเข้าศึกษาต่อในสถาบันการศึกษาชั้นนำของประเทศทั่วทุกภูมิภาคได้ในปีการศึกษาที่ผ่านมาคิดเป็นร้อยละ74.89นํานำมาซึ่งความภาคภูมิใจและเป็นที่ไว้วางใจของผู้ปกครองชุมชนสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันสอบสอบถามมขู้ล